พระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวัง
โอเค วันนี้
มีหน่วยงานต่างๆได้รับพระราชทานพระบรมราชานุญาตให้เป็นเจ้าภาพบำเพ็ญกุศล
มา คุณฉลาดมากแค่ไหน ในหมวดคณิตศาสตร์
ถวายพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ
โอเคครับเดี๋ยวจะเรามาทำกันเลย ถ้าคุณทำข้อสอบเหล่านี้ได้
พระบรมราชชนนีพันปีหลวง
คุณก็
โดยเวลา 10 นาฬิกาบริษัทไทยฮอนด้าจำกัดเป็นเจ้าภาพบำเพ็ญกุศลถวายพระบรมศพ
มีพื้นฐานที่ สามารถต่อยอดไปเรียนม.
มีพระสงฆ์ 10 รูปสวดพระพุทธมนต์ถวายพรพระ
ปลาย เรียนมหาลัยได้ก็ไม่ลำบากเท่าไหร่ครับ
และรับพระราชทานปิ่นโตภัตตาหาร
โอเค ถ้าคุณทำได้นะ
ประกอบด้วยวัดปทุมคงคา
มาเรามาเริ่มข้อแรกกันเลย
วัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์วัดไทยพุทธคยา
ข้อ 1 สมการเชิงเส้น
วัดไทยกุสินารายเฉลิมราชวัดพระบาทอโยธยา
จงหาค่า x จากสมการ เราเห็นเลยไหม
วัดไทยนวราชรัตนาราม
2x
วัดพระธรรมทูตทายารามสาธารณรัฐอินเดียและวัดไทยลุมพินีวัดพระราชวังกบิลพัสดุ์สหพันธ์สาธารณรัฐประชาธิปไตยคนไทย
บวก 5 เท่ากับ <coughs> 15 เราจะย้ายไหนไปใช่เราจะย้ายตัวนี้ไป
ในการนี้พระราชโพธิวิเทศวัชรมุนียุ
เพราะว่า 15 เนี่ยมันไม่ติด x 5 ไม่ติด x 15 ไม่ติด x
วัดไทยกุสินารายเฉลิมราชอินเดียถวายพระธรรมเทศนาเรื่อง
เราก็ย้ายเนี่ยตัวเนี้ยมาฝั่งนี้ ซึ่งการย้ายข้างเนี่ย
ถาด้วย
มันเป็นบวก 5 อยู่ใช่ไหม เราย้ายไปฝั่งขวาเนี่ย
เวลา 14:30 นาทีบริษัทฮอนด้าออโตโมบิลประเทศไทยจำกัดเป็นเจ้าภาพ
มันจะเป็นลบ 2x เท่ากับ 15 เอาเราย้ายบวก 5 มาฝั่งขวาก็เป็น
บำเพ็ญกุศลถวายพระบรมศพมีพระสงฆ์10 รูปสวดมาติกาและสดับปกรณ์จากวัด
ลบ 5เราก็คิดฝั่งขวาก่อน 15 ลบ 5 ก็เหลือเท่าไหร่ 10 แล้วทีนี้ 2 ติดกับ
วัดวังตะวันตกวัดปากแดง
x อยู่
วัด วัดเจดีย์วัดอาสนวัดสุทนวัดนคร
ติดกันคือการคูณ แล้วก็เขียน x แล้วก็เอา
และวัด
สะบัด 2 ออกมา
รามจังหวัดนครศรีธรรมราช
คูณอยู่ก็ปุ๊บก็ย้ายมาหาร
รวมทั้งวัดพระนางจามเทวีจังหวัดลพบุรี
อย่างนี้เขียนอย่างนี้ก็ได้นะ ทีนี้ก็เอา 2 ตัด 2 1 2 2 อะไรได้ 10 ก็ 2 5 10 ไง
เวลา 16 นาฬิกา ธุรกิจบริการโซลูชั่น บริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติจำกัดมหาชน
ตอบ 5 ครับ x ก็ตอบ 5
คณะนักศึกษาวปอวอรุ่นที่
ตอบข้อ C
1 สมาคมไทยแนะแนวการศึกษาต่อต่างประเทศได้รับพระราชทานพระบรมราชานุญาตให้เป็นเจ้าภาพในการบำเพ็ญกุศล
มาดูเฉลยครับ ตอบ ตัวเลือกที่ ถูกต้องคือข้อ C ครับ นี่ตอบ x เท่ากับ 5 ครับ
อุทิศถวายพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ
โอเค ต่อมา
พระบรมราชชนนีพันปีหลวง
ข้อ 2 ระบบสมการถ้า x บวก
พระสงฆ์ 10รูปจากวัดระฆังโฆสิตารามสวดมาติกาและสดับปกรณ์
y เท่ากับ 10 และ x เท่ากับ 4 y เท่ากับเท่าไหร่
เวลา 19 นาฬิกาบริษัทเดอะฮอนด้ามอเตอร์จำกัด
อันนี้คือสมการนะครับที่เขาจะให้เราคิด เนี่ย และข้อมูลโจทย์เขาบอกว่า x เท่ากับ 4 เพราะฉะนั้น
ได้รับพระราชทานพระบรมราชานุญาตให้เป็นเจ้าภาพในการบำเพ็ญกุศล
เราเอา 4 ไปแทน x ไปเลย
อุทิศถวายพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ
มันจะเป็น 4 บวก y เท่ากับ
พระบรมราชชนนีพันปีหลวง
10 แล้วก็ถามอะไรเนี่ย เขาถามหาค่า
สวด
y ใช่ไหมโอเคเนี่ยเราติด
มาจากวัดโมคารามและวัดพระบรมธาตุจังหวัด
y ไว้เนี่ย ถูกแล้ว เราก็เขียน y ไว้ เท่ากับ 4 เนี่ย
ทั้งนี้สำนักพระราชวังเปิดให้ประชาชนเข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงมีประชาชนและคณะบุคคลอาทิเทศบาลตำบลระโนดอำเภอระโนดจังหวัดสงขลาพรรคไทยสร้างไทย
ผมจะย้ายไปฝั่งนู้น มันก็จะเป็น ลบใช่ไหมครับ เพราะว่า 4 มันเป็นบวก มันจะเป็น 10 ลบ 4 y เท่ากับ 6 ครับ ถ้าเนี่ย เอาง่ายๆคือถ้ามันต้องการหาตัวไหนอะเราก็เอามันไว้ตรงที่เดิม
และคณะที่ปรึกษาการวานิช ในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงปฏิบัติ
เห็นไหม มันถามหา y ใช่ไหม
กรณียกิจ
เราก็เอา y ไว้ที่เดิมนี่ เนี่ยเราก็ย้ายตัวที่เหลือเนี่ยไปฝั่งนู้นให้หมดเลย
จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้นะครับผมธีรวัฒน์เอี่ยมทองสวัสดีครับ
แค่นี้ เทคนิคการทำ ข้อนี้ตอบ ข้อ C ข้อ 2 ตอบ C ถูกต้องนะครับ ตอบ 6 โอเค ข้อนี้ ข้อสามเหลี่ยมพีทาโกรัส สามเหลี่ยมมุมฉากประกอบด้านประกอบมุมฉากยาว6และยาว8สามเหลี่ยมมุมฉาก เราวาดรูปก่อนเพื่อจะได้ไม่งง สามเหลี่ยมมุมฉากจะเป็นอย่างนี้นะหน้าตาจะเป็นอย่างนี้ สามเหลี่ยมมุมฉาก นะ หน้าตาจะประมาณนี้ มุมฉากเพราะอะไร มุมฉากเพราะว่าไอ้ตรงเนี้ยไอ้มุมตรงเนี้ยที่เป็นสี่เหลี่ยมตรงเนี้ย มันคือมุมฉากมันจะคือ90เขาจะเรียกฉาก โอเค มันบอกว่าอะไรด้านประกอบมุมฉาก อะไรที่เมื่อกี้ที่พูดไปอ่ะมุมฉากคือตัวสี่เหลี่ยมใช่ไหม ประกอบก็คือด้านข้างนี่ด้านนี้กับด้านนี้ ด้านประกอบยาว6และยาว8เขียน6ตรงไหนก็ได้8ตรงไหนก็ได้มันสลับที่ได้นะ6ตรงนี้ก็8โอเค แต่มันถามว่าอะไรถามหาด้านตรงข้ามซึ่งด้านตรงข้ามเนี่ย อันนี้คือมุมฉากใช่ไหมด้านตรงข้ามก็คือตรงนี้ เพราะว่า2ด้านนี้คือด้านประกอบไปแล้วโอเค พีทาโกรัส ถ้าสำหรับใครที่รู้ ตัวเลขชุดนี้ไปแล้วเนี่ย ก็เป็นข้อดีไปแต่ถ้าใครไม่รู้เนี่ยก็ใช้สูตรพีทาโกรัสเลย พีทาโกรัสก็จะเป็น c กำลัง2เท่ากับ a กำลัง2บวก b กำลัง2แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าไหน c ไหน a ไหน b วะ เราดูมาดูนะ อันนี้คือด้าน c คือด้านยาวที่สุด อันนี้คืออะไรก็คือด้าน a ก็ได้ตัวนี้ a ก็ได้นะ ด้าน A คือด้านประกอบ ด้าน B คือด้านประกอบเหมือนกัน คุณก็มาใส่เลย C เนี่ยรู้ไหม C เราไม่รู้เราก็ใส่ C กำลังสอง A กำลังสองคืออะไร A นี่ที่เราเขียนไว้ก็คือ8สลับที่ได้นะจะ6จะ8กำลังสองก็เหมือนกัน8กำลังสองบวก6กำลังสองC กำลังสอง8กำลังสองคิดก่อนนะ นี่คิดก่อนนะนี่คิดก่อน อย่าเอามาบวกกันนะ8 8คูณ8ก็คือ8กำลังสองครับตัวเหมือนกันนะครับคูณกันมันจะเป็นเลขยกกำลังนะ8คูณกัน2ตัวเนี่ยก็คือ64โอเค บวก6คูณ6ก็คือ6คูณกัน2ตัว ก็คือ36แล้วบวกเลขกันเนี่ย 4กำลังสองนะเท่ากับ100โอเคแล้วเราจะรู้ได้ไงว่าอ้าว อันนี้มันคือ A เอ้ยไม่ใช่โทษครับ อันนี้คือ B อันนี้คือ A ต้องการหา C แต่อันนี้ที่เราได้มามันคือ C อะไรเนี่ย มันคือ C กำลังสองซึ่ง อันเนี้ยมันต้องการ C เดียวเราก็ต้องถอดรูท ถอดรูทยังไง ก็นี่ใส่รูท <coughs> ใส่หลังคาให้มันอย่างนี้ วิธีการถอดรูทนะครับ วิธีการถอดรูทง่ายๆ ตัวเหมือนกันคูณกันครับ อะไรที่เหมือนกันแล้วมันคูณได้100อ่ะก็คือ10คูณ10ใช่ไหมครับ นี่ไง10คูณ10มันจะเท่ากับ100มันคือตัวเดียวกันเราก็ ถอดรูทออกมาเนี่ยแล้วก็มันก็คือ10นะครับ เราก็จะตอบ10เลย ไหน A งงไหมครับงงไหมไม่งงนะ ก็คือรูทก็คือตัวเหมือนกันคูณกันนะครับก็อย่าง รูท4เนี่ย ก็คือ2คูณ2นี้ เพราะว่าอะไรเพราะ2คูณ2มันคือ4ใช่ไหม ก็นั่นแหละ อย่างรูท9เงี้ย รูท9คืออะไรรูท9คือ3คูณ3เราก็แค่ดึงมา1ตัว นี่ เหมือน2ใช่ไหมเหมือน2ใช่ไหมเราก็ดึงมา1ข้อนี้ก็เป็น2อันนี้ก็เป็น3เข้าใจปะ เข้าใจนะไม่งงนะอันนี้ก็เหมือนกันเนี่ย เดี๋ยวผมใส่หมวกให้ ปึ๊บ
เออสุดแต่อี
คือ10
กว่า
ตอบนะครับข้อ A ไปแล้ว ถูกไหมถูกด้วย ก็จำไว้นะครับถ้ามันเป็นสามเหลี่ยมมุมฉากเงี้ย มี6แล้วมี8แล้วอันต่อไปไม่ต้องคิดเลยเป็น10ทันที โอเค <coughs> ถูกนะครับ ข้อนี้ ข้อ4เลขยกกำลัง2กำลัง3คูณ2กำลัง4เราจะไปเอาเลขเราจะไป2กำลัง3คูณกัน3ตัว2คูณกัน4ตัวเงี้ยโอ้เยอะครับเลขเยอะมาก สมบัติเลขยกกำลังจำง่ายๆเทคนิคง่ายๆถ้าตัวข้างล่างนะเนี่ยตัวข้างล่างเนี่ยมันคือเลข2ใช่ไหมตัวฐานเนี่ย ตัวฐานนะไม่เอาตัวบนนะตัวฐานคือเลข2ตัวนี้คือเลข2ถ้ามันคูณกันอยู่ ก็ข้างบนเนี่ยข้างบนเลขชี้กำลังข้างบนเนี่ยเอาบวกกันเลย มันก็จะเป็นเขียนก่อนนะ2ก็คือ3บวก4เท่ากับ2กำลัง7ตอบ A เลย เสร็จแล้ว ถูกด้วย ข้อสุดท้ายมี5ข้อ ความน่าจะเป็น เรื่องนี้ต้องเจอแน่นอนทั้งข้อสอบสอบเข้าต่างๆ ทั้งข้อสอบสอบเข้าม.4 ม.1 ไอ้ม.1 อาจจะไม่ผมไม่รู้นะม.4 ม.ปลาย ระหว่างเรียนเนื้อหาระหว่างเรียนหรือว่าจะเป็นพวกข้อสอบเข้ามหาลัยก็มีเรื่องความน่าจะเป็น ซึ่ง สูตรไม่ได้เยอะ <coughs> ข้อนี้เนี่ยอ่านโจทย์เนี่ยรู้เลย
อยู่ไหนล่ะ ลืมใช่ไหมเราอะ
ถ้าหยิบลูกบอล1ลูกจากถุงที่มีลูกบอลสีแดง 3 และมีสีน้ำเงิน 2ความน่าจะเป็นที่จะหยิบได้ลูกบอลสีแดงคือ
ไม่จะยกไปถือขึ้นถือลง ไม่ใช่ยากล้องหายา ยาอะ
โอเค อาจจะมีเสียงรบกวนนิดนึงขออภัยด้วยนะครับ สูตรง่ายๆเทคนิคของผมนะ เทคนิคจำไว้เลยง่ายๆ สนใจ
มาเดี๋ยวที่เสาซื้อมาวางไว้อะ
ส่วน ทั้งหมด ข้อนี้มันสนใจอะไร มันสนใจว่า ความน่าจะเป็นที่จะหยิบได้สีแดง หยิบได้สีแดง อ่ะ เดี๋ยววาดรูปแป๊บหนึ่งนะ สีแดงอ่ะ สีแดงมีกี่ลูก สีแดง3ลูก 1 2 3 น้ำเงินกี่ลูก น้ำเงิน2ลูกก็ 1 2 นี้ <coughs> ขออภัยครับ สนใจอะไร เขาสนใจความน่าจะเป็นที่หยิบได้สีแดง สีแดงมีกี่ลูก สีแดงมี3ก็3
ลงท้อง
ส่วน
เสา
ทั้งหมด <coughs> ทั้งหมดมีกี่ลูกครับ
จิบจิบมันเอิบ
สีแดง3ลูก สีน้ำเงิน2ลูก ทั้งหมดเป็นกี่ลูก ก็จะเป็น5ลูกครับ ขออภัยในเสียงรบกวนนะครับ ตอบเลย สูตรเทคนิคของผมแค่นี้เอาไปใช้ได้3/5ดูดิตรงปะล่ะ 3/5 เป๊ะ โอเคครับ ถ้าทุกคนทำข้อสอบแบบนี้ได้ มหาลัยนี้ก็ไม่ใช่ เรื่องยากที่คุณจะเข้า โอเค ขอบคุณครับ